ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแม่ ปั้มอยู่ดีๆกลายเป็นผีทั้งนั้นแหละเดี๋ยวนั่งพักซะหน่อย แม่งตามมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ อุ้ยโอ้โห นั่งไม่ดูเลยกูแม่งต่อตามตูดขาดเปล่าวะเนี่ยโอ้ยขยับหน่อยเว้ย อืม เออรู้สึกอึดอัดยังไงก็ไม่รู้อ๋อหรือเป็นเพราะว่าวิ่งมาเหนื่อยๆหายใจไม่ออกอึดอัดเป็นธรรมดาโอ้ยปวดขาซะด้วยอืม อืมอืม เอ้ยแม่ ขาฉันไม่รู้สึกเนี่ยเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้ยหรืออีผีตัวนั้นมันแดกขาฉันไปแล้ว จะลองนับดูดีกว่าขายังอยู่ปะเนี่ย หนึ่ง สอง สามสี่ครบนะ เออก็ครบนี่หว่าเอ๊ะแต่คนบ้าอะไรมีสี่ขาวะเนี่ยนับใหม่อีกทีดีกว่า หนึ่งสองสามสี่ครบนี่ เออใช่ครบชัดเลยมีใครนั่งอยู่ข้างหลังฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ไอ้ ไอ้ ชัดเลยแม่ โดนเขาแล้วหลอกใครก็ไม่หลอกมาหลอกฉัน นี่ ดูถูกฉันรู้จักฉันน้อยไป ผีก็ผีเหอะแม่คอยดูแล้วกันนะ โอ้ย